คือเรารบตามกติกาครับ เรารบตามหลักคิดของทหารตะวันตก ส่วนฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารบแบบกองโจรของเขมรแดง เขามีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งในการรบรบเลิกเลิกแอบซุ่มโจมตีโฆษณาชวนเชื่อบิดเบือนข่าวสารพัด เพราะฉะนั้นการรบคนละแบบนี้นะครับ ประเทศที่เล็กกว่า ประเทศที่มีพลานุภาพน้อยกว่าได้เปรียบครับ พูดด้วยความห่วงกังวลว่าเราทำดีแล้ว แต่เราต้องทำมากขึ้นและดีกว่านี้ครับ อย่าถอดใจ อย่าคิดว่าขนาดนี้ไม่ใช่เวลาทางการทูต เราจะต้องทำให้ทั้งจีนและสหรัฐเห็นว่าผลประโยชน์ของจีนและสหรัฐที่จะมีกับประเทศไทยเนี่ยอยู่สูงกว่าที่เขามีกับกัมพูชา การที่เราเป็นพันธมิตรทางทหารแบบเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มันเยอะมากเรามีการฝึกรบร่วมกับทั้งสหรัฐและจีนทุกปีนะครับ เราซื้ออาวุธจากทั้งจีนทั้งสหรัฐ เศรษฐกิจเฉพาะขนาดของเศรษฐกิจกับที่ตั้งเนี่ยมหาอำนาจทั้งสองเนี่ยจะปล่อยให้ไทยหลุดมือไปไม่ได้
ส่วนที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มีบทบาทสำคัญในโลกนะคะ กับทาง UN UNSC หรือกระทั่งองค์กร ในภูมิภาคเราเองนะคะ กับอาเซียนนะคะ กับทางมาเลเซีย หรือว่า ผู้ที่จะเป็นประธานอาเซียนท่านใหม่ ฟิลิปปินส์เนี่ยเราต้อง action อะไรเพิ่มเชิงรุกอีกไหมคะ
คุณกีตาร์พูดถูกและเป็นการตอกย้ำว่าการทูตต้องเดินแบบ ถ้าเผื่อเหนื่อยแล้ว3เท่าก็ต้องให้เหนื่อยเพิ่มเป็น10เท่า ผมเห็นใจและเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีเหนื่อย กระทรวงการต่างประเทศเหนื่อยทูตของเราที่นิวยอร์กเจนีวาเหนื่อย แต่การเหนื่อยครั้งนี้เนี่ยมันยังไม่ได้บรรลุเป้าหมาย และมันมีโอกาสที่เราจะเสียทีให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเปิดเกมรุก เราได้มากกว่า ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับ เราเหนือกว่าทุกอย่าง แต่เวลาข่าวของ สื่อกระแสหลักอย่าง BBC ลงในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ เขาลงจำนวนพลเรือนของกัมพูชาที่เสียชีวิต แล้วพอตอนเย็นเขาก็อัปเดตว่าเพิ่มจาก7เป็นอย่างน้อย9คน พอเขาลงของไทยเขาลงว่าทหารไทยเสียชีวิต5นาย แล้วพอผมติดตามข่าวในประเทศไทย เราก็ ทำอย่างนั้นจริงๆนะคือเราลงว่าทหารไทยเสียชีวิตเพิ่ม เมื่อวานเป็น16นายแล้วขอสดุดีวีรชนทหารกล้า แต่ในมุมมองของประชาคมระหว่างประเทศกับผู้เสพข่าวเนี่ยเขามองว่า ถ้าตัวเลขของฝ่ายไทยมีแต่ทหารตาย แล้วตัวเลขของฝ่ายกัมพูชาไม่มีทหารตายมีแต่พลเรือนตายก็แสดงว่าเป้าหมายที่เราปะทะ มันเป็นเป้าหมายพลเรือนพลเรือนเขาถึงตาย ส่วนเป้าหมายที่กัมพูชายิงเข้ามาในประเทศไทยเขาทำตามกติกาคือมันเป็นเป้าหมายของทหารทหารเราก็เลยตายทั้งที่เราทำได้ดีกว่ารัฐบาลกัมพูชาในการอพยพ ประชาชนให้พ้น เขตอันตรายแล้วเผลอๆอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้ประชาชนเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นเกราะ ถ้าเผื่อล้มตายเขาก็คงไม่เสียดายเพื่อจะได้เอาไปโฆษณาชวนเชื่อ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องปรับเปลี่ยนใหม่ครับเรามีโฆษกที่เก่งและ มีหน้าตาเยอะเลยนะครับ ของฝ่ายนั้นมีรู้สึกจะมีคุณมาลีอยู่คนเดียวนะครับ แล้ว เวลาเราแถลงเราต้องมองจากมุมมอง ของเวทีระหว่างประเทศด้วย อย่ามองเฉพาะ คนที่เสพสื่อในประเทศไทย ถ้าเผื่อเรามองอย่างนั้นเราก็จะบอกว่ามีทหารตายเพิ่มอีกแล้วเราจะสดุดีทหารกล้า ผมฟังข่าวแล้วมันมีชาวบ้านที่อำเภอกันทรลักษ์ เสียชีวิตจากระเบิด MB21 แต่ผมไม่เห็นมี ข่าวว่า คนนี้และ คนที่ถูกย้ายจากโรงพยาบาลไปอยู่ ที่พักพิงเนี่ยเสียชีวิตระหว่างทางก็ถือว่าเสียชีวิตเพราะ การปะทะเนี่ยทำไมเราไม่รวบรวม และทำไมเราไม่สื่อทุกวันครับ
ส่วนนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะยัง ชี้แจงได้ไม่ครบแล้วควรจะต้องทำเพิ่มนะคะทีนี้คือถ้าไปมองยุทธศาสตร์ฝั่งของทางกัมพูชาค่ะท่านทูตวิเคราะห์สิ่งที่กัมพูชาเขาทำหน่อยเขาดูจะสื่อสารกับโลกได้ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะคะแล้วก็ดูจะเป็นประโยชน์กับทางภาพของเขาอย่างมากนะคะกระทั่งเรื่องของการดีลกับบรรดามหาอำนาจก็ตามนะคะยุทธศาสตร์ของกัมพูชาเขาน่าจะทำยังไงแผนเขาคืออย่างไรทำไมเขาถึงดึงให้โลกนั้นไปยืนอยู่ข้างเขาได้ทั้งที่บางอย่างที่เรามองเห็นนะก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เรารับรู้ค่ะท่านทูต
คือเรารบตามกติกาครับ เรารบตามหลักคิดของทหารตะวันตก ส่วนฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารบแบบกองโจรของเขมรแดง เขามีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่ง ในการรบรบเลิกเลิก แอบซุ่มโจมตีโฆษณาชวนเชื่อบิดเบือนข่าว สารพัด เพราะฉะนั้น ไอ้การรบ คนละแบบนี้นะครับ ประเทศที่เล็กกว่า ประเทศที่มีพลานุภาพน้อยกว่า ได้เปรียบครับ และเมื่อบวกกับการทูต ที่เขาพร้อมจะเอาใจทรัมป์ ที่เขามีหนังสือไปขอให้คณะมนตรีความมั่นคง เร่งเปิดการประชุม
ค่ะ
ฉุกเฉินเพื่อจะพิจารณา มันเป็นลักษณะเพลย์บุ๊กของประเทศที่ ถูกรังแก และจำเป็นต้องพึ่งพากติกาสากล กฎบัตรสหประชาชาติ เราต้องไม่ประเมินอีกฝ่ายหนึ่งต่ำเกินไปนะครับ สำหรับผม เขาสามารถที่จะมาเหนือเราได้เสมอครับ ไม่ได้พูดเพราะว่า ผมเป็นฝ่ายกัมพูชานะครับ พูดด้วยความห่วงกังวล ว่าเราทำดีแล้ว แต่เราต้องทำมากขึ้นและดีกว่านี้ครับ อย่าถอดใจอย่าคิดว่าขนาดนี้ไม่ใช่เวลาทางการทูต
ค่ะ ซึ่งบางคนก็คิดว่าทำได้ ขนาดนี้หมายถึงกัมพูชานะคะมีมหาอำนาจยืนเคียงข้างมีมหาอำนาจสนับสนุนสหรัฐเข้าข้างกัมพูชาฝรั่งเศสเข้าข้างกัมพูชาจีนก็มีผลประโยชน์อย่างมากในกัมพูชาจึงสนับสนุนกัมพูชานะคะท่านทูตมอง perception นี้ยังไง
จีนและสหรัฐมีผลประโยชน์ในกัมพูชาแน่นอนครับ โดยเฉพาะการเข้าถึง ฐานทัพเรือ ที่เรียมนะครับ และการที่สหรัฐเนี่ย มีความหวังว่าผู้นำกัมพูชาจบโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ จะเป็นโอกาสที่เขาจะพลิกผัน จากกัมพูชาที่ตกอยู่ภายใต้อุ้งมือของมังกรเนี่ย ให้โผบินออกมาอย่างเสรี ในโลกเสรีที่นำโดยสหรัฐได้ กัมพูชาเขาก็เล่นเป็นเล่นเก่ง เราจะต้องทำให้ทั้งจีนและสหรัฐเห็นว่า ผลประโยชน์ของจีนและสหรัฐ ที่จะมีกับประเทศไทยเนี่ยอยู่สูงกว่าที่เขามีกับกัมพูชา แต่ที่ผ่านมา ในการ รับมือหรือในการพูดจากับมหาอำนาจเนี่ย เรายังทำได้ไม่ดีพอที่จะให้เห็นว่าอำนาจต่อรองหรือผลประโยชน์ของเขาที่มีในประเทศไทย ทั้งจีนและสหรัฐเนี่ยมีเยอะมาก ไม่อย่างนั้นแล้วเขาก็มองแบบ มองข้ามศีรษะเราไปฮะเพราะว่าคิดว่ายังไงซะเราก็คงจะหยวน เราก็คงไม่ว่าอะไรจริงๆแล้วเราต้องไม่หยวน เราต้องพร้อมที่จะพูด ถ้าเผื่อ ข่าวที่บอกว่าอาวุธเหล่านี้โดรนกามิกาเซ่ มาจากบริษัท หรือแม้กระทั่ง สนับสนุนโดยรัฐบาลจีนจริงถ้าเป็นข่าวจริงนะครับ ต้องคุยกับสถานทูตจีนทูตจีนอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าคุยเพียงครั้งเดียวครับ จะต้องสามารถที่จะติดตามและขอทราบผลว่า ถ้าเป็นความจริงเหล่านี้เนี่ย จีนจะสามารถ สั่ง กดดัน ให้เขาเลิกใช้ได้ไหมเพราะว่าอาวุธเหล่านั้นเนี่ยมันได้เข้ามาสังหารเป้าหมายที่นอกเหนือจากทหารแล้ว และที่สำคัญคือ อาวุธเพิ่มเติมต้องหยุด อย่างฉับพลัน ต้องไม่ให้มีการส่งเพิ่มอีก สหรัฐก็เราก็ต้องพูดอย่างชัดเจนครับว่าผลประโยชน์ของเขาที่อยู่กับเรามีมหาศาลและ เขาสามารถร่วมมือกับเราเพื่อจะชักจูงให้กัมพูชาเนี่ย ลดการพึ่งพาจีน และเปิดกว้างกับสหรัฐมากขึ้นถ้า การปะทะ ยุติ ถ้ามีสันติภาพความปลอดภัยตลอดแนวชายแดน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาจากฝีมือความเชี่ยวชาญและมันจะต้องมีผู้นำที่เข้าใจ ทำงานร่วม และให้ไฟเขียวรัฐมนตรีต่างประเทศ และจะต้องมองไกลกว่าวันเลือกตั้งครับ
ท่านทูตคะส่วนที่ท่านทูตพูดถึงนะคะไพ่ในการต่อรองอำนาจในการต่อรองของเราเมื่อเทียบกับกัมพูชาต่อมหาอำนาจทั้งจีนและสหรัฐเนี่ยเรามีมากแค่ไหนคะ
มีเยอะมากครับแต่เรายังไม่ได้เล่นครับเพราะว่าขนาดของประเทศ ขนาดของเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์อันดีที่เราเป็นมิตรกับสหรัฐและจีน การที่เราเป็นพันธมิตรทางทหารแบบ เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มันเยอะมากเรามีการฝึกรบร่วมกับทั้งสหรัฐและจีนทุกปีนะครับ เราซื้ออาวุธจากทั้งจีนทั้งสหรัฐ เศรษฐกิจเฉพาะขนาดของเศรษฐกิจกับที่ตั้งเนี่ย มหาอำนาจทั้งสองเนี่ยจะปล่อยให้ไทยหลุดมือไปไม่ได้โดยเฉพาะจีนนะครับเพราะว่าที่ตั้งของไทยเนี่ยมันเหมือนเป็น backyard ของจีน เหมือนกับที่คุณทรัมป์ตอนเนี้ย ต้องเล่นงานเวเนซุเอลาจะไปยึด เรือบรรทุกสินค้าจะไป โจมตีทิ้งระเบิด ส่งจรวดไปเป็นเรือเป็นการสังหาร เวเนซุเอลาข้อหาลักลอบ ยาเสพติด เขาทำอย่างเต็มที่เพราะเขาถือว่า ในลาตินอเมริกาทั้งหมดเนี่ย เป็น backyard ของเขาเช่นเดียวกับที่จีนถือว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความสำคัญสูงสุดของเขานะครับ ถ้าเผื่อคุณกีตาร์ดู เอกสารยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่คุณทรัมป์เพิ่งเผยแพร่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เขาจัดลำดับความสำคัญของโลกไว้5เรื่อง เรื่องที่มาอันดับแรกนะครับ คือภูมิภาค ลาตินอเมริกาครับ ตามด้วยเอเชียแปซิฟิก ตามด้วยยุโรปยุโรปที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกา เพราะว่าเป็นกลุ่มประเทศที่คิดเหมือนกันเป็นสมาชิกนาโต้เป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัสเซีย คุณทรัมป์แกเลิก คิดถึงความสำคัญอยากให้ยุโรปดูแลกันเองด้วยซ้ำ และหลังจากกลุ่มยุโรปแกก็ไปจับ
ค่ะ
เอาตะวันออกกลาง ตามด้วย แอฟริกาครับ เพราะฉะนั้น ความสำคัญของลาตินอเมริกากับทรัมป์ มีพอๆกับความสำคัญของไทยและอาเซียนอื่น ที่ให้กับจีนครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ